เอาละวันนี้เราจะมาสอนเอาแบบสมมติเราเข้าไปใน Please Donate ใช่ไหม มันจะไม่มีให้ Donate อย่างแรกให้เรากดไปตรงนี้ กดไปที่ Create กดไปที่อันที่สอง
ผู้ใหญ่จำไม่เข้าไม่เข้าอบตใช่ไหมที่เทศบาลใช่ไหม
กด กดอันนี้ไปที่สองอัน แล้วก็เลื่อนลงมา
เข้าครับเข้า เขาเขาต้องไปเข้าไปเป็นอะไรวะกรรมการไม่รู้เขา
แล้วก็กดอันนี้ ตัว P เนี่ย
อ๋อ
นี่ครับ กดเข้าไปใช่ไหม
แล้วพูดกับพี่ยังวะ
ไม่ได้ผมไม่ได้ค่อยได้ไอ้นี่เขาผมคุยกันนอกรอบตลอดพี่จำอ่ะ
แล้วก็กดตรงนี้ แล้วคุณก็ตั้งชื่อได้เลย
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับพี่ชายผมผมก็จะคุยกันตลอด
นี่นี่ ตั้งชื่อได้เลย
ตั้งตั้งแต่ปอไปอะแม่งสร้างสร้างไอ้นี้ตลอดเลยนะเว้ย
แล้วพอตั้งชื่อเสร็จก็มากดตรงนี้
ดูงานครั้งแรกของท่านา
พอกดตรงนั้นเสร็จแล้ว
เท่ไหม
ดูงานท่าท่านาด้วยเหรอ
ก็มากดตรงนี้
ก็ดูงาน
อ๋อตลาดท่านามีคนมาดูงาน
สองครั้ง
เป็นไง
อืม
รถบัสจอดครั้งแรกอะแล้วบอกผู้ใหญ่จำว่าถ้าเกิดต่อไปใครมาทำก็ปรับเอาแล้วกัน
แล้วก็มากดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้
คือชาวบ้านเขาอาจจะ ช่วงเวลาณวันนั้นอ่ะชาวบ้านจะชอบพูดนู่นพูดนี่เหมือนแบบอืมจะจะคือมันไกลตัวคือไม่เคยมีใครมาขายฝันให้เขาอ่ะ
จะใส่ Robux เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลย แล้วก็กด save
อืม
แต่พอมันมีปุ๊บเนี่ยเหมือนจุดประกายให้เขาแล้วเออมันเป็นไปได้เว้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเราจะมาดูงาน
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่ได้สามมาแล้ว
เป็นไง
อืม
ไม่ดูงานไม่ซื้อของไง
พอเสร็จใช่ปะผมก็เข้าไป
ใช่
ใช่ปะล่ะ
ใน Please Donate
คือชาวบ้านเขาคิดไปไกลไง
อืม
มาดูงานแล้วกูจะให้อะไรดูวะ
เออ
ต้องมาดูอะไรกูร้าน
ไม่รู้สึกแม่งเยอะนี่แหละ
อืม
พอเข้าไปใน
ร้าน เนาะ
มึงก็แค่ขายของปกตินั่นแหละอืม
Please Donate เสร็จ ก็มาหาที่ที่คุณจะมาใส่นะ
ก็ทำไป
นี่
เข้าแบบคอนเซ็ปต์ร้านก๋วยเตี๋ยว
ได้แล้ว เอาละ
ต้องมีคนดูงาน
คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ